เสียงนี้ที่ดัง พี่จ๋าจงฟังเสียงเรียมไงเล่า
ลองนึกภาพตามกันดูนะคะ คืนหนึ่งที่กาญจนบุรีในงานสัปดาห์สะพานข้ามแม่น้ำแควที่คนเยอะมากๆ มีเวทีคอนเสิร์ตใหญ่ยักษ์เลย แสงเลเซอร์วูบวาบไปหมด ผู้คนยืนกันแน่นเป็นหมื่นๆ แล้วทุกสายตา ทุกคู่เลยค่ะ จับจ้องไปที่จุดเดียวกัน ก็คือเด็กผู้หญิงคนหนึ่งบนเวที วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวของต้นข้าวสุปรียาค่ะ ศิลปินลูกทุ่งดาวรุ่งที่ได้กลับมาแสดงคอนเสิร์ตในบ้านเกิดตัวเอง แต่ว่าเบื้องหลังมันมีอะไรที่น่าสนใจกว่าแค่การแสดงดนตรีเยอะเลย
ใช่เลยครับ พอได้อ่านข้อมูลทั้งหมดที่ส่งมาให้เนี่ย สิ่งที่มันโดดเด่นขึ้นมา มันไม่ใช่แค่เรื่องศิลปินที่ประสบความสำเร็จกลับบ้านนะ แต่มันคือภาพของวงจรที่เอ่อทรงพลังมากๆ เป็นวงจรของความรักและก็ความศรัทธาที่หมุนเวียนอยู่ระหว่างคนคนหนึ่งกับชุมชนที่เลี้ยงดูเขามา เหมือนกับว่าชุมชนมอบความรักให้เขา เขาก็นำความรักนั้นไปสร้างความสำเร็จ แล้วก็นำความสำเร็จกลับมาตอบแทนบ้านเกิดในรูปแบบที่มันยิ่งใหญ่กว่าเดิมอีก เป็นปรากฏการณ์ทางสังคมที่จับใจมากครับ
โอเคค่ะ งั้นเรามาเริ่มแกะรอยเรื่องราวในคืนนั้นกันเลยดีกว่า จุดที่อ่านแล้วต้องหยุดคิดเลยนะคะ คือภาพที่มันตัดกันอย่างสุดขั้ว ในบันทึกเขาเล่าว่าเด็กหญิงต้นข้าวคนนี้ย้อนกลับไปตอนอายุแค่ห้าขวบ
โห ห้าขวบเองเหรอครับ
ใช่ค่ะ ห้าขวบเคยเป็นเด็กตัวเล็กๆ ที่ร้องเพลงเปิดหมวกหาเงินอยู่แถวๆสะพานข้ามแม่น้ำแควแห่งนี้ล่ะค่ะ ลองนึกภาพเด็กห้าขวบยืนร้องเพลงอยู่ข้างทางสิคะ
เป็นภาพที่ทรงพลังมากนะ
ใช่ค่ะ แล้วตัดภาพมาที่คืนวันงานคอนเสิร์ตเลยนะ จากเด็กเปิดหมวก กลายมาเป็นศิลปินหลักบนเวทีที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดของตัวเอง บรรยากาศในคืนนั้นมันสะท้อนภาพนี้ได้ชัดมาก เขาเล่าว่ามีคนเฒ่าคนแก่ไปจับจองที่รอดูตั้งแต่หัวค่ำเลย หลายคนพูดเหมือนกันหมดว่าจำได้จำได้ตั้งแต่ยังเป็นเด็กตัวเล็กๆ เสียงใสๆ มีรอยยิ้มจริงใจ มันมีความรู้สึกเหมือนเฝ้ามองลูกหลานตัวเองโตมากับมือเลย มีประโยคนึงในบันทึกที่คิดว่าสรุปภาพได้ดีที่สุดเลย เขาเขียนว่าเวทีไม่ได้ใหญ่ขึ้นเพียงอย่างเดียว แต่หัวใจของผู้คนก็ใหญ่ตามไปด้วย โอ้โห คำนี้มันกินใจมากเลยนะ
กินใจจริงๆครับ และนี่คือหัวใจของสิ่งที่เรียกว่าปรากฏการณ์ local hero หรือว่าฮีโร่ของท้องถิ่นเลย ที่น่าสนใจคือปรากฏการณ์แบบนี้มักจะทรงพลังที่สุด เมื่อฮีโร่คนนั้นยังคงคุณลักษณะของคนธรรมดาอยู่ คือเรื่องของต้นข้าวไม่ใช่ความสำเร็จที่ไกลตัวเหมือนดาราดังจากที่อื่น แต่เป็นความสำเร็จที่คนในชุมชนรู้สึกว่า เออ ถ้าเป็นลูกหลานเราก็อาจทำได้เหมือนกัน ความรู้สึกเป็นเจ้าของร่วมในความสำเร็จนี่แหละครับ คือเชื้อเพลิงที่ทำให้มันยิ่งใหญ่กว่าแค่การชื่นชมศิลปินดัง มันคือความภูมิใจที่จับต้องได้ เหมือนกับว่าทุกคนในเมืองกาญจน์มีหุ้นส่วนในความสำเร็จของเธออยู่ด้วย
อธิบายแบบนี้เราเห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลยค่ะ มันไม่ใช่แค่แฟนคลับ แต่เป็นเหมือนครอบครัวที่ขยายใหญ่ขึ้นทั้งจังหวัดเลย แล้วพลังที่ส่งกลับมาจากคนดูในคืนนั้นมันก็ยืนยันเรื่องนี้ได้ดีเลย ในบันทึกบรรยายภาพคอนเสิร์ตไว้ว่า แสงสีเสียงนี่สั่นสะเทือนไปทั่วสะพาน มีจุดพลุสว่างไปทั้งฟ้าเลยค่ะ คนแน่นจนเก้าที่ที่เตียงไว้เป็นพันๆตัวไม่พอ ต้องยืนเบียดกัน แต่มันมีช่วงเวลาหนึ่งที่อ่านแล้วยังขนลุกเลย คือทันทีที่ต้นข้าวเริ่มร้องเพลงแรก จากเสียงเฮที่ดังสนั่นไปทั่ว คนนับหมื่นกลับเงียบกริบพร้อมกันเลยค่ะ
น่าสนใจมาก ความเงียบในคอนเสิร์ตเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ เงียบสนิทเลย อ่านมาถึงตรงนี้แล้วต้องหยุดเลยคือ นึกภาพคนเป็นหมื่นๆในงานคอนเสิร์ตแล้วทุกคนพร้อมใจกันเงียบ เพื่อฟังเพลงเพลงเดียว มันเป็นภาพที่หาดูยากมากนะ ในบันทึกเขาบอกว่าความเงียบนั้นน่ะไม่ใช่เพราะไม่สนใจนะ แต่ทุกคนกำลังตั้งใจฟังอย่างจดจ่อเหมือนต้องมนต์เลย มีการอ้างอิงข้อความจากแฟนคลับคนหนึ่งที่เดินทางมาจากชลบุรี เขาเขียนเล่าความรู้สึกไว้ว่า เสียงของน้องสะกดคนทั้งงานได้จริง ๆ ผู้ชมเงียบฟัง พอร้องจบเท่านั้นแหละ เสียงปรบมือดังสนั่นกึกก้อง ความพึงพอใจเต็มร้อย บันทึกยังบอกอีกว่าเสียงของเธอไม่ได้มีแค่ความไพเราะ แต่มีสิ่งที่เขาเรียกว่าพลังทางจิตวิญญาณ ที่ทำให้ผู้หลักผู้ใหญ่บางคนในงานถึงกับยืนน้ำตาคลอเลยทีเดียว
ปรากฏการณ์ความเงียบนี่แหละครับ ที่บอกอะไรเราได้เยอะมาก ในคอนเสิร์ตที่มีคนเยอะขนาดนั้น โดยปกติความเงียบอาจจะหมายถึงการแสดงที่ไม่น่าสนใจ แต่ในบริบทนี้มันกลับตรงกันข้ามเลย ความเงียบในที่นี้คือการแสดงความเคารพขั้นสูงสุดครับ มันบ่งบอกว่าผู้ฟังไม่ได้มาเพื่อความบันเทิงผิวเผิน ไม่ได้มาร้องตามหรือมาเต้น แต่พวกเขามาเพื่อซึมซับพลังจากศิลปินอย่างแท้จริง มันคือการฟังอย่างตั้งใจ เหมือนกำลังฟังเรื่องเล่าที่สำคัญมาก
แล้วอะไรที่ทำให้เสียงของเธอมีพลังได้ขนาดนั้นล่ะคะ
ผมว่ามันมีหลายองค์ประกอบนะ อย่างแรกคือ ดนตรีลูกทุ่งเองก็มีรากฐานมาจากการเล่าเรื่องชีวิต ความลำบาก ความฝัน ความรัก มันเข้าถึงใจคนไทยอยู่แล้ว แต่ที่สำคัญกว่านั้นคือ ตัวตนของผู้เล่าเรื่อง ในที่นี้คือต้นข้าว คนที่ฟังไม่ได้แค่ฟังเพลง แต่กำลังฟังเรื่องราวชีวิตของลูกหลานคนหนึ่งที่เขาเฝ้าดูมาตั้งแต่เด็ก ทุกท่อนทุกทำนองมันเลยมีความหมายซ้อนอยู่ มันคือเรื่องราวของพวกเขาเองที่สะท้อนผ่านชีวิตของเธอ ความเงียบนั้นจึงการเปิดพื้นที่ให้เกิดการสื่อสารทางอารมณ์ที่ลึกซึ้งมากๆ มันคือการที่คนทั้งหมื่นกำลังบอกเธอผ่านความเงียบว่า ลูกเอ๋ย ลุงป้าน้าอากำลังตั้งใจฟังเรื่องของหนูอยู่นะ มันเป็นอะไรที่ทรงพลังมากจริง ๆ
พอฟังแบบนี้แล้วเข้าใจเลยว่าทำไมผู้ใหญ่บางคนถึงกับน้ำตาซึม และพลังที่คนดูส่งให้ผ่านความเงียบ มันก็ถูกตอบกลับมาในรูปแบบที่จับต้องได้เหมือนกัน มีภาพหนึ่งที่ในบันทึกบอกว่าเป็นภาพที่สะเทือนใจและน่าประทับใจที่สุดในคืนนั้นเลย คือภาพที่ต้นข้าวคุกเข่าลงกับพื้นเวที เพื่อรับมาลัยเงินจากชาวบ้าน จากพ่อพ่อแม่แม่พี่น้องคนเมืองกาญจน์ ด้วยรอยยิ้มที่ถ่อมตัวมากๆ แล้วก็ยกมือไหว้ขอบคุณทุกคนเหมือนลูกหลานในบ้านจริง ๆ
อืม การคุกเข่ารับนี่มีความหมายลึกซึ้งมากในวัฒนธรรมไทย
ใช่ค่ะ และรายละเอียดที่เขาให้ไว้คือ มาลัยเงินพวงนั้นมันหนาแน่นมาก มากจนแทบจะคลุมตัวเธอไว้ทั้งหมดเลย แล้วผู้ให้ข้อมูลก็เน้นย้ำความหมายของภาพนี้ไว้ชัดเจนมากว่า สิ่งที่เธอได้รับในคืนนั้นมันไม่ใช่รางวัลของความดัง แต่มันคือรางวัลของความดี ที่เธอทำมาตลอดจนทำให้ชาวบ้านเชื่อมั่นและศรัทธาในตัวเธออย่างหมดหัวใจ
มันไม่ใช่แค่ทิปหรือของขวัญธรรมดา แต่มันคือการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ของความรัก การสนับสนุนและศรัทธาที่จับต้องได้ มันคือการที่ชุมชนกำลังบอกว่า นี่คือความเชื่อมั่นของพวกเราที่มอบให้หนูนะ การที่ชาวบ้านมอบให้ในลักษณะนี้ มันไม่ใช่แค่เพราะเธอร้องเพลงเพราะ แต่เพราะพวกเขามองเห็นคุณค่าในตัวตนของเธอ เห็นความดีความกตัญญูที่เธอมีต่อบ้านเกิด แล้วพอเธอคุกเข่ารับอย่างนอบน้อม มันยิ่งตอกย้ำความสัมพันธ์แบบเกื้อกูลกันระหว่างเธอกับชุมชน มันคือวงจรของความกตัญญูที่สมบูรณ์แบบ ชุมชนมอบความรักให้ เธอก็ตอบแทนด้วยความอ่อนน้อมและกตัญญู ภาพนี้ภาพเดียวสรุปความสัมพันธ์ทั้งหมดระหว่างต้นข้าวกับเมืองกาญจน์ได้เลย
ซึ่งความดีที่ว่านั้นมันไม่ได้จบแค่บนเวทีหรือจบแค่ในเมืองกาญจนานะคะ เพราะข้อมูลที่เราได้มา มันมีจุดที่พลิกผันและยกระดับความหมายของคอนเสิร์ตในคืนนั้นให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้นไปอีก นั่นคือคอนเสิร์ตในคืนนั้น คือค่ำคืนสุดท้าย ก่อนที่ต้นข้าวจะออกเดินทางไปทำภารกิจที่ยิ่งใหญ่กว่านั้น
อ๋อ มีเรื่องราวต่อจากนั้นอีกเหรอครับ
ใช่ค่ะ และเป็นภารกิจที่สำคัญมาก ในบันทึกเล่าว่าวันรุ่งขึ้นหลังจากคอนเสิร์ต คือวันที่ แปด ธันวา เธอต้องงดรับงานทั้งหมด เพื่อเตรียมตัวขึ้นเครื่องบิน เป็นครั้งแรกในชีวิตของเธอ เพื่อนำเงินบริจาคที่รวบรวมได้ทั้งหมด ไปมอบให้กับผู้ประสบอุทกภัยที่ภาคใต้ด้วยตัวเองเลยค่ะ
โอ้โห
และพอทุกคนในงานรู้เรื่องนี้ ปฏิกิริยาของคนดูก็เปลี่ยนไปทันที มีเสียงตะโกนให้กำลังใจจากคนดูตลอดเวลา เป็นคำพูดที่อบอุ่นมาก เช่น เดินทางปลอดภัยนะลูก หรือพี่ๆรออยู่ที่ใต้นะต้นข้าว มันไม่ใช่เสียงเชียร์ศิลปินแล้ว แต่มันคือเสียงของญาติผู้ใหญ่ที่กำลังอวยพรให้ลูกหลานไปทำความดี
โอ้โห ข้อมูลส่วนนี้มันเปลี่ยนภาพทั้งหมดเลยนะ ถ้าเราเชื่อมโยงข้อมูลส่วนนี้เข้ากับภาพรวมทั้งหมด มันยกระดับความหมายของคอนเสิร์ตครั้งนี้ไปเลยนะครับ มันไม่ใช่แค่การแสดงเพื่อความบันเทิง หรือการกลับมาเยี่ยมบ้านเกิดอีกต่อไป แต่มันได้กลายเป็นเหมือนพิธีกรรมของการรวมพลังใจ และเป็นการส่งตัวเธอ ไปทำความดีในนามของคนเมืองกาญจน์ทุกคนเลย
ใช่เลย มันกลายเป็นแบบนั้นไปเลยค่ะ
คอนเสิร์ตคืนนั้นเลยเปรียบเสมือนพิธีที่ทุกคนมารวมใจกันเพื่อส่งลูกหลานของตัวเองไปทำความดี มาลัยเงินที่มอบให้ก็ไม่ใช่แค่รางวัล แต่กลายเป็นทุนตั้งต้นสำหรับภารกิจใหม่ เสียงปรบมือและเสียงให้กำลังใจก็กลายเป็นเหมือนคำอวยพร มันคือการที่ชุมชน มอบพลัง มอบพร และมอบความเชื่อมั่น ให้กับตัวแทนของพวกเขา เพื่อไปปฏิบัติภารกิจที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม การแสดงในคืนนั้นจึงไม่ใช่แค่การร้องเพลงให้คนฟัง แต่มันคือการประกาศเจตนารมณ์ร่วมกันของทั้งศิลปิน และชุมชนที่จะส่งต่อความช่วยเหลือนี้ไปให้คนอื่นที่กำลังเดือดร้อน
ในบันทึกสรุปภาพรวมของค่ำคืนนั้นไว้อย่างสวยงามมาก เขาบอกว่า สะพานข้ามแม่น้ำแควในคืนนั้น ไม่ได้สว่างไสวด้วยแสงไฟจากเวทีอย่างเดียว แต่มันสว่างไสวด้วยหัวใจของคนเมืองกาญจน์และต้นข้าวที่ส่องประกายร่วมกัน จากเด็กหญิงที่เคยร้องเพลงเปิดหมวกอยู่ข้างสะพาน ก้าวขึ้นสู่เวทีที่ใหญ่ที่สุดในบ้านเกิด และในวันรุ่งขึ้น เธอกำลังจะก้าวขึ้นสู่ท้องฟ้าเป็นครั้งแรก เพื่อส่งต่อความหวังและความช่วยเหลือให้กับผู้คนในที่ที่ห่างไกลออกไป
เรื่องราวทั้งหมดนี้ทำให้เราเห็นภาพที่ชัดเจนมากว่า พลังของชุมชน สามารถหล่อหลอมบุคคลคนหนึ่งให้เป็นได้มากกว่าแค่ศิลปินที่ประสบความสำเร็จนะครับ แต่มันยังเป็นแรงผลักดันให้คนคนหนึ่งกลายเป็นผู้สร้างการเปลี่ยนแปลงในสังคมได้ด้วย มันแสดงให้เห็นว่าความสำเร็จส่วนบุคคล เมื่อผูกโยงเข้ากับความรักและความศรัทธาของบ้านเกิด มันสามารถขยายผลไปสู่การทำประโยชน์เพื่อส่วนรวมที่กว้างขวางขึ้นได้จริง ๆ
มันขยายไปสู่ภาพที่ใหญ่กว่านั้นได้
ใช่ครับ และมันก็ทิ้งคำถามที่น่าสนใจให้เราได้ขบคิดกันต่อนะครับว่า ในยุคที่ความโด่งดังอาจจะเกิดขึ้นและหายไปอย่างรวดเร็วบนโลกออนไลน์ เรื่องราวของต้นข้าวทำให้เราเห็นว่าศรัทธาที่หยั่งรากลึกในชุมชนนั้น มันทรงพลังและยั่งยืนกว่ามาก คำถามที่น่าคิดต่อก็คือ พลังแห่งศรัทธาที่ชุมชนมอบให้กับใครสักคน ไม่ว่าจะเป็นศิลปิน นักกีฬาหรือผู้นำชุมชน จะสามารถสร้างแรงกระเพื่อมที่ยิ่งใหญ่ และส่งต่อไปยังพื้นที่อื่นที่ต้องการความช่วยเหลือได้อย่างไรบ้าง และเราจะสร้างวงจรแห่งความดีงาม และความเชื่อมั่นแบบนี้ให้เกิดขึ้นในสังคมส่วนอื่น ๆ ได้อย่างไร ในวันที่ความสัมพันธ์ของผู้คนอาจจะไม่ได้ใกล้ชิดเหมือนในอดีตอีกต่อไปแล้ว
แล้วก็ค้างหนึ่งคืนนะคะ แล้วก็กลับวันที่เก้านะคะ แล้วก็จะเอาเอ่อ ทุนทั้งหมดนะคะที่แฟนเพลงทั่วประเทศนะคะ ร่วมกันบริจาคช่วยเหลือพี่น้องไปมอบนะคะให้ที่ทางภาคใต้ นะคะที่หาดใหญ่ พบกันนะจ๊ะแล้วพบกันนะคะ วันที่แปดกับวันที่เก้าไปพบกับหนูได้นะคะ ค่ะ พวกเราจ๋าเสียงปรบมือดังๆส่งกำลังใจให้ถึงภาคใต้เลยจ้า ขอบคุณมากเลยค่ะ สนุกมากขอบพระคุณมากๆนะคะพ่อพ่อแม่จ๋าอย่าลืมอย่าลืมนะคะไปโหวตไปโหวตในไทยรัฐทีวีนะคะได้ดูหรือเปล่าได้ดูไหมคะดูเนาะไปโหวตด้วยนะจ๊ะฝากเป็นกำลังใจให้ต้นข้าวด้วยถ้าพ่อแม่ที่พอมีกำลังนะคะก็ช่วยกันเข้าไปโหวตเยอะๆเลยนะจ๊ะขอบพระคุณค่ะฝากเป็นกำลังใจให้เด็กน้อยลูกสาวของพ่อแม่ทุกท่านด้วยนะคะวันนี้ขอขอบพระคุณมากๆลาไปก่อนจ้าวิญญาณแม่คงลอยมาเตือนลูกให้รู้คุณค่าจะหลั่งน้ำตาเมื่อกลับสุพรรณ